ก็สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาแยกพอต บัลเดียนัมกันนะคะ อันนี้บัลเดียนัมนี่เพาะได้มาประมาณหกเดือนแล้วนะคะ นี่เนาะก็จะมีทั้งต้นใหญ่บ้างเล็กบ้างเนาะเพราะว่าเขาเบียดเบียดกันอยู่อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เปิดออกจากระบบปิดมาได้หลายวันแล้วนะคะ แต่ไม่ยังแต่ยังไม่มีเวลาแยกเนาะวันนี้ว่างเนาะก็เลยจะมาแยกพอต บัลเดียนัมนะคะ นี้เนาะ ก็ ตอนแรกเราก็ต้องเตรียมดินเนาะเหมือนเดิมเนาะใส่มะพร้าวสับหินภูเขาไฟแล้วก็ดินนะคะ แล้วก็โรยด้วยปุ๋ยแล้วก็สตาร์เกิลจีนะคะ เหมือนเดิมเนาะอันนี้เนาะ แล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะเอาน้องเขาออกมาจากในกระถางนะคะ เนาะอันนี้ก็กระถางแน่นอยู่เนาะก็ค่อยๆบิดออกมานะคะ นี่ก็จะ ลงมานี่เลย นี่เนาะ แล้วก็ค่อยๆแยก เขาออกมานะคะ นี่เนาะแยกเป็นต้นๆอย่างนี้นะคะ แยกออกมาเลย นี่เนาะ ก็ แยกเขาออกมาจากกระถางแล้วเนาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกเขา ลงไปเลยเนาะอันนี้เนาะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็มาปลูกเขาลงไปเลยค่ะ ก็จิ้มจิ้มจิ้มใส่ไปเหมือนเดิมนะคะ นี่เนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เนาะ เอ่อที่จะทำให้ ดูเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวก็จะไปแยกต่อ อีกนะคะ ก็จะเหลือต้นเล็กๆเนาะก็เดี๋ยวจะไปแยกใส่อีกพอร์ตหนึ่งนะคะ อันนี้เนาะบัลเดียนัมของเราแยกพอร์ตเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ